ดึงไปทางใดพี่น้อง เดี๋ยวไล่เสือก่อน โอ้ยังห้องโอ้อยู่พุ่น สวัสดีตอนเช้าครับผมพี่น้อง พาไปยามเบ็ดครับผม หมู่บ้านมาลงเบ็ดไว้ เงียบหอยไปพี่น้อง เขาป่าเขาดง ฝนพายุเขาเด้อพี่น้องเด้อฝนตกเบิดคืน ไม้นี่ก็สุหกนี่พี่น้องเอ้ย บ่ได้มาโดนแล้วไม้นี่ก็ได้ หกคัก เป็นไดน้อ เสือกดึงบ่พี่น้อง หลังแรกเดี๋ยว หลังแรกมีอาการพี่น้องมีอาการเด้อ พี่น้องเห็นบ่ขวดเนี่ย ไป โอ้มันเป็นบุงเลยพี่น้องมองนี้ เดี๋ยวพี่น้อง เฮ็ดแห้งบ่ได้ เบิ่ง เสือกตึงอยู่พี่น้องเสือกตึงอยู่ อุ่น ดึงไปทางใด ดึงไปทางใดพี่น้อง เดี๋ยวไล่เสือกก่อน โอ้อยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย คือปล่อยไม่เลยรถ อยู่บ่ ใช้แล้วโตปลา ปลาบอนเสยอยู่ ปลาบอนเสยคนอยู่พี่น้อง ไม่หลุดเลยพี่น้องเอ้ย ไม่หลุดแล้วบ่ โอ้ยังห้องโอ้อยู่พุ่น ยังพี่น้องยัง มันขอยังวะ ไปถือม่องทีนี่ม่องเก่าเขา ปลาดุกใหญ่พี่น้องปลาดุกใหญ่ นี่พี่น้องมันถือม่องเก่าเขามันดึงลงไป เดี๋ยวพี่น้องเด้อ เอ้ย ตัวงามเลยพี่น้อง นี่พี่น้องงามแฮง นี่ตัวงามแฮงพี่น้องเห็นบ่ กินดีบ่ล่ะ กินลึกสำได้พี่น้องนี่ เดี๋ยวบ่ปูขอปลดก่อนครับพี่น้อง นี่ครับนี่ อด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  นี่ ตัวงามเลยพี่น้องเห็นบ่ โอ้โห ใส่งามแห้งว่ะ มันกินลึกก็สิตัดเลยพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวปูเก็บเบ็ดก่อน เดี๋ยวค่อยไล่ไปเรื่อยเนาะ ไปครับ เดี๋ยวฝนสิมาก่อนพี่น้อง อู้ปลาบ่อนขนาดเลยวะ ผมใส่จ่อๆกันนี่แหละเพราะ ผมไม่ได้ใส่อ้อม หลังนี้เป็นจังได หลังหนึ่งอยู่ใกล้กันนี่แหละพี่น้อง ดึงไปพุ่น หลังนี้ปลาน้อยสิดึงปลาน้อยดึงครับผม ไปเดี๋ยวไล่เก็บเบ็ดมา ไล่ไปก่อน นี่สิขากลับ เบ็ดมันบ่หลายพี่น้อง ปลาคอบอนใส่เสยอยู่บ่กินเบ็ดวะ นี่สภาพไม้พี่น้อง อยู่นี่มีเบ็ดอยู่บ่วะ ว่ามีเบ็ดอยู่เด้ออยู่ใดมีเบ็ดอยู่เด้อพี่น้อง ขวดอยู่ข้างในขวดอยู่ข้างใน อยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ขวดอยู่นี่ครับผมนี่ เวลาขวดเข้ามาสิ อยู่บ่เนาะ อยู่บ่ อยู่บ่เนาะ ดึงลงไปข้างล่างพุ่น โอ้ดึงคักดึงเนี่ย เบ็ดบ่ห่างกันเด้พี่น้องผมใส่จ่อๆนี่ล่ะ อยู่บ่ล่ะ โอ้ย โอ้ดึงลงไปคักแท้ บ่อยู่ พี่น้องเอ้ยนี่ บ่อยู่ครับผม เดี๋ยวค่อยเก็บ ไปพี่น้อง หลังนี้ก็บ่ถืก ไป ยังอยู่ประมาณสองหลังแหละ เดี๋ยวไล่เก็บมา ไม้นี่นี่ ฮกคัก แต่ก่อนบ่ฮกปานนี้เด้ เป็นจั่งใดน้อเนาะ เป็นจั่งใดหลังนี่ แต่ก่อนหลังแบบนี้ถืกดีดี อิหยังดึงออกไปพุ้น อยู่บ่ บ่อยู่ บ่อยู่พี่น้อง ฮะ ไป หลังสุดท้ายแล้วมั้ง มันฮกโพดพี่น้อง มันบ่คือแต่เก่า ไปเลยหลังสุดท้าย คือบ่หลังสุดท้าย เบ็ดอยู่ไสเลย เบิ่งแต่เห็นแต่เสือกพี่น้อง เห็นแต่เสือก เห็นบ่นี่ แต่ขวดบ่เห็น โอ้ โอ้ ลากเข้าไปคักแท้ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ เห็นแต่เสือก ขวดบ่ทันเห็นอยู่ ป๊าด นี่ขวดอยู่ข้างใน อยู่ขวดอยู่ข้างในพุ้น ต้อง <coughs> ลัดนี่เลยพี่น้อง โอ้ ลากคักแท้ นี่ขวดพี่น้อง โอ้ ลากเข้าไปพุ้น หม่องนี้มันลึกเด้พี่น้องเนี่ย มันเป็นทางน้ำ โอ้ย อยู่บ่เนาะ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเด้อครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวปูสิงมเอาปลาตัวนี้ก่อน มันอยู่บ่ สวัสดีอีกรอบครับพี่น้อง มาสรุปแต้มกันครับ ได้แต้มหนึ่งครับมื้อนี้ ปลาดุกตัวงามเลยพี่น้องเอ้ย หลุดสองสามตัวพุ่นละ เบิ่งแล้ว นี่ครับพี่น้อง ปลาดุกใส่ผัดเผ็ดเลยพี่น้องนี่ กำลังผัดเผ็ดเลย ได้แต้มเดียวครับพี่น้อง หลุดสามแต้มสองแต้มหมดละ มันหลุด เงี่ยงคมขนาดเลย ปลาดุกตัวงามครับผม จะได้ก็แล้วแต่พี่น้อง ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับผม พายุเข้าเด้อตอนนี้ คลิปก็อาจจะบ่ต่อเนื่องมาได้ พายุเข้าครับผม ฝนรินแล้วพี่น้อง ไปกลับบ้าน ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับผม ฝากติดตามบ่าวปูสอนอีสานนำแน่เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้สิลาพี่ลาน้องไปก่อน ฝนตกรินแล้วครับ เปียกกล้องแล้วครับผม ไปเลยครับคลิปนี้ เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวปูสอนอีสานครับ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับพี่น้อง เพื่อสิบ่พลาดคลิปหน้าคลิปในครับ ไปเลยครับคลิปนี้ฝนตกรินแล้ว พายุเข้าครับผม สวัสดีครับ